ก็สวัสดีครับผมมา อยู่กับเกม ROV ดีกว่าวันนี้ อันนี้ก็เพิ่งเล่นครั้งแรกนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ มันยังเป็นโหมดพวกการสอนการเล่นอยู่เลยอะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจับคู่กันเลยดีกว่า ก็เห็นเพื่อนชอบเล่นอยู่เหมือนกัน มันจะเล่นเหมือนคล้ายๆ .A อะไรเงี้ย แต่มันจะเล่นสั้นกว่าและเร็วกว่า ทำ skill ได้ดีกว่า แต่ทีนี้เราจะไม่รู้ว่าจะเล่นตัวอะไร แล้วก็เดี๋ยวเราเลือกมั่วๆแล้วกันนะฮะผม ตอนนี้คุณมีผู้เล่นร้อยคะแนน โปรดรักษาไว้คืออะไรวะ อาจจะเป็นเพราะว่าแบนปะ ยิ่งคะแนนน้อยยิ่งแบบ ไม่ให้คะแนนอะ เออหลุดเหรอวะเนี่ย อ่ะ จับคู่ใหม่ แสดงว่าเมื่อกี้อาจจะจับคู่ไม่ได้ เตรียมพร้อม หรือว่าเมื่อกี้เราลืมกดเตรียมพร้อมวะ เลยหลุด อ่า มาแล้ว ว้าว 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 อันนี้มันแล้วแต่ว่าจะเป็นอะไร กูเบื่อคำสั่งสอนมากเลยเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย เกลียดมากเลย คือมันจะขึ้นตลอดเลยอะ คือจะเล่นตัวอะไรดีวะ มันมีสีเทากับสีสว่างด้วย เล่นตัวนี้แล้วกันตัวแรก เอาไปจัดมา มันไม่น่าเราไม่มีแบบพวกชุดประกอบ เพราะว่าผมเพิ่งแอคเคาท์มาครั้งแรกนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นไง มันสามารถเลือกตัวซ้ำกันได้ด้วยนะ ขึ้นอยู่กับเราอะ หรือเปล่า เพราะว่าเราลองเล่นกับบอทมันก็โอเคนะ อันนี้ผมลองเล่นกับคนครั้งแรก ไม่รู้ว่าจะโดนด่าหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าโดนด่าก็ซวยไป โอเค อันนี้มัน อ๋อ มันมี ไอเทม ให้เราเลือกซื้อว่าเป็นความเร็วโจมตีวิ่งเร็ว มันจะมีเหมือนนำเสนอ โอเค ผมจะซื้อรองเท้าก่อน เพราะว่าผม
My arrow shall illuminate this dark world.
อ้าวอย่างนี้กูก็ต้องไปเลนกลางสิวะเนี่ย โอเค ไป กลางก็กลางวะ ยิง monster โอ้โห โอเค เฮ้ย อย่างนี้ดีว่ะ มันล็อก มันล็อกตัวอัตโนมัติด้วยนะ
First blood.
โอ้ย โดนสตันน่ะ
An enemy has been defeated.
An enemy has been defeated.
By the sun.
รัวสิครับ เฮ้ยซาวมันก็โอเคนะเว้ย โอเค ได้อยู่ ตายไหมตายไหมตายไหม อีกทีนึงอีกที อ้ายโดนป้อมยิง <laughs> เชียเอ้ย หิวเลือดหิวเลือดตัวเองก่อน
An ally has been defeated.
โอเค ตอนนี้เพื่อนเราเริ่มคิวกันแล้วเว้ย
Full speed ahead.
ตอนนี้พลังโจมตีความเร็วในการโจมตีก่อนดีกว่าเราต้องเน้นตีเร็ว ตายไหม ไม่ตายมันหนีทัน ปล่อยให้มันหนีไปก่อน เพราะว่ากูก็ยังใหม่อยู่ อืม หนึ่งนัด
My arrow shall illuminate this dark world.
<laughs> สอยป้อมมันสักหนึ่งทีก็ยังดี เอ้ยแต่ผมเล่น DotA ผมก็เล่นพวกสายยิงถนัดนะสาย สายแบบสเต็งอะไรเงี้ยเข้าไปบวกไม่ไหวว่ะตีใกล้ อาจจะเป็นเพราะเราป๊อตด้วย
An ally has been defeated.
Full speed ahead.
เอาสิเอาสิ มา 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 กูยิงยับเลยเนี่ย กูยิงยับเลยเนี่ย ไม่ตายเฮียหนีกลับไปทันทุกทีเลยวะ อุ้ยได้อันติแล้วว่ะเสร็จโจร มีอันติ
An ally has been defeated.
สงสัยเราต้องเพิ่มความเร็วในการยิงอ่ะ ตอนนี้ critical เราก็ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะ
Enemy double kill.
ไอ้พวกนี้มันน่าจะเป็นตัว
My arrow shall illuminate this dark world.
basic ด้วยมั้งอันนี้ผมก็เล่นแบบไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะเนี่ย ไอ้ หนึ่งดอก <laughs>
An enemy has been defeated.
โอ้ยทางนู้นคิวกันว่า กูยังไม่ได้คิวเลย
Executed.
เฮ้ยมันกวดมันกวดมันกวด
An enemy has been defeated.
อีกทีโอเคได้แล้วหนึ่งตัว <laughs> โอ้โห
Defeated an enemy.
เสร็จโจรอย่าเฮาดีนักสัตว์
An enemy has been defeated.
นี่เลยเพิ่มพลังโจมตีแปดสิบ จัดมา
The sun's power is limitless.
อันนี้เน้น โจมตีก่อนเดี๋ยวค่อย มีตังค์ค่อยซื้อถุงมือเฮ้ยข้างบนบวกกันวะ
Limitless!
แต่เรายังถ่ายป้อมไม่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอคีปก่อนรอคีปก่อน
Your team has destroyed a tower.
โอเค อัพ skill ไว้ด้วย อัพ skill ไว้ด้วย มันเลเวลสี่เว้ย
My arrow shall illuminate this dark world. Not so fast.
โอ้โหโดนหนักๆว่ะ โอ้โหมันจะตายเร็วหิวเลือดก่อนหิวเลือด
An ally has been defeated.
ก่อน โอเคโอเคเฮ้ยอันนี้มันดีตรงที่มันมีสามารถหิวเลือดเองได้ด้วยนะเว้ย เจ๋งดี มีเพื่อนมาช่วยบวกละ
An enemy has been defeated.
โอ้ยธนูก็ใช้เล่นเลยนะเนี่ย ธนูเนี่ย แจมโคตร
Power is limitless. Limitless!
มันจะยิงสามทีแล้วมันก็จะรัวเว้ย ตายฮะไอ้สัตว์
Defeated an enemy.
<laughs> skill อะไรก็ไม่รู้กดมั่วๆไปก่อน ให้มัน cooldown ไป เอานี่ก่อน
An ally has been defeated.
Full speed ahead.
โอเค
Enemy double kill.
เล่น เล่นป้อมมันก่อน แหกป้อมแหก
Team has destroyed a tower.
แล้ว ป้อมแหกแล้วนะฮะ ด้านไหนต่อ ด้านไหนต่อ แหกไหมแหกไหม เฮ้ย โดน stun อีก ไม่เอานะ เราจะโดน stun แบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย มันมาเว้ย
Your tower has been destroyed.
โดนใบ โดนใบ โอ้ย เฮ้ย โดน stun อีกแล้ว มันกลายร่างเป็นมังกร โอ้ยเหี้ยโดน stun เฮ้ยเลือดมันเยอะขึ้นว่ะ เลือดมันเยอะขึ้น เลือดมันเยอะขึ้น
An enemy has been defeated.
ตายเชี่ยได้ด้วย โอ้ยสัตว์
Double kill.
โอเค โอ้ยเพลียใจเลยอะ
Ultimate.
เฮ้ย ขอ warp กลับบ้านก่อนวะ อันนี้ อ่ะ เพิ่ม critical ไป จัดมา มันมีของที่เราดูว่าเรามีอะไรบ้าง ตอนนี้เรามีรองเท้ามีด
Your team has destroyed a tower.
ถุงมือแล้วก็เป็นของ ของอันนี้ ต้องดูที่ตลาดว่ามันคืออะไรวะ ตอนนี้เพิ่มความเร็วการโจมตี เหมือนกับว่าเราซื้อของไปแล้วมันอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ขึ้นอยู่ว่าเราจะอัปเกรดเป็นอะไรดี
An enemy has been defeated.
อันนี้ critical เราตั้งสถานะ ซื้อล่วงหน้าไปเลย กดซื้อล่วงหน้าไปเลย
By the sun.
<laughs> ด้านไหน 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 กลางซ้ายขวา เฮ้ยเฮ้ยมันตีป้อมว่ะ แม่งเผลอไม่ได้สัตว์
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยเฮียโง่ไอ้สัตว์ แต่กูจะตาย ตีคลิปก่อนตีคลิปคลิปแม่งเยอะ อ้าวไอ้สัตว์วาร์ปไม่ทัน <laughs> ได้อีกสองตัว
An ally has been defeated.
ได้อยู่ หิวเลือดก่อนหิวเลือดก่อน
Your team has destroyed a tower.
เขาบอกว่าเวลาหิวเลือดห้ามขยับไปไหน มีผลไหมอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันวะ นี่เลยซื้อก่อนเลย แล้วก็ซื้อกระบอง
The sun's power is limitless.
An ally has been defeated.
Limitless!
ซื้อใส่ตัวเองให้หมดก่อน หลบอ่าหลบได้ไอ้เหี้ยจะโดนสตันว่ะเอ้ยนี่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 
Not so fast.
อ้าวอุ้ยมันมาสองตัวว่ะ เชี่ยสองตัวกูก็บวกดิบวก
Enemy has been
บวกสิบวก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 เอาให้ได้สองตัว
Kill.
ตายสองตัวเลยเชี่ยโหดสัตว์กูอะ <laughs> โหดจริงหรือเปล่าวะเนี่ย เพิ่ม เอช พี หิวเลือดตัวเอง เฮ้ย
Executed.
ตายสิสัตว์คลิปคลิปกูก็เอา
My arrow shall illuminate this dark world.
เฮียตาย สองสามตัวเลยวะ <laughs> นี่กูโหดขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยกูอาจจะยังไม่เจอคนเก่งก็ได้มั้งนี่กูคิดเล่นๆก่อนนะ
An ally has been defeated.
เฮีย มันน่าภูมิใจเหลือเกิน ไหนขอดูเพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่ไหนกันหมดวะ เลนล่าง
By the sun.
มันไปล่างกันหมดวะ
An ally has been defeated.
กับบนโอเคเดี๋ยวเรามาช่วยล่างก่อน
Your team has destroyed a tower.
ช่วยล่างช่วยล่างช่วยล่าง
An ally has been defeated.
จัด จัดมัน บวกเลย บวกบวกนั่นแหละ
Legendary.
โหดสัตว์ตอนนี้จังหวะนี้เอ้ย critical โอ้โหเฮ้ยคลิกก็ก็แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอเคเหมือนแล้วมันจะซื้อของได้เรื่อยๆแล้วมันมีคำแนะนำแบบเป็นการที่ซื้อซื้อของง่ายมากเลยนะเว้ยเวลาเล่นเกมขึ้นอยู่กับจังหวะการเล่นของเราแล้วล่ะ
Full speed ahead.
กลางกลางกลางมันเห็นเรามาริมมาดิเลยไถป้อมใหญ่เลยแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้กูเอาป้อมนี้ก่อนละ
Your tower has
ให้แหกไปเลยป้อมกลางกูก็แหก
Your team has destroyed a tower.
โอเค
By the sun.
วาร์ปก่อนวาร์ปก่อนขอวาร์ปก่อน ซื้อมา
An enemy has been defeated.
ซื้อมา ซื้อเพิ่ม เพิ่มเรื่อยๆอ่ะ ตอนเนี้ย เหมือนเราซื้อเพิ่มเรื่อยๆ อุ๊ย ไอเทมแม่งช่องเต็มเลยอ่ะ เออ เหมือน DotA เลยอ่ะ
Who can withstand the arrow?
เกมในแนวนี้มีเยอะมากเลยนะเว้ย ตอนนี้ ยี่สิบต่อสิบสอง นะครับผม หมายถึงว่าเราคิวไป ยี่สิบ มันคงแค้น มันคงแค้น ไอ้เหี้ยเพื่อนเราคิวว่ะ <laughs> ไม่มีการปักหวานนะฮะ เกมนี้ เออดี มันเห็นหมดเลยวะ เฮียนอนตูดแหก ยิงตูดอีกทีดีไหมเนี่ย โอเค ได้อยู่ ไปเรา เราก็บวก ไป
An enemy has been defeated.
โอ้โห คิ คิติดดีว่ะ คินี่คือแบบ เมื่อ เมื่อเราใช้แล้วมัน มันจะเพิ่ม damage ค่อนข้างดีมากเลย เออมีหวานด้วยนี่ว่ะ เฮ้ย อันนี้แน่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 
The sun's
An enemy has been defeated.
เอาไงดี เอาไงดี เอาไงดี
limitless!
An enemy has been defeated.
เชียร์ละกูอะ ไอ้สัส ใครได้ ใครได้ เหมือนจะโหด แต่กูโหดกว่า
Your team has destroyed a tower.
แอบก่อน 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 หิวเลือด หิวเลือด <laughs> อ่า ลด cooldown กับ critical เอา critical ดี
An ally has been defeated.
กว่า skill ติดตัว เหมือนเราเอาเงินซื้อแต้มพวกนี้ได้เรื่อยๆว่ะ
Your tower has been destroyed.
อ้าว ชนะ เกมนี้จะค่อนข้างจบไวมากเลย นะครับผม แล้วก็ฮีโร่มันก็เหมือนต้องซื้อด้วย อย่าเก้ เอ็ม พี วี กูด้วย <laughs> กลายเป็น เอ็ม พี วี ซะงั้น โอ้โห กูว่าเดี๋ยวพอ skill สูงๆแล้วจะก็จะเจอคนโหดๆน่ะ อัน อันนี้เรายังเฉยๆอยู่นะ อาจจะเจอผู้เล่นแบบ เลเวลใกล้เคียงกัน หมายถึงว่าเราเพิ่งเริ่มเล่นเขาก็เพิ่งเริ่มเล่นด้วยอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกันนะครับผม กลับไปที่ห้อง กลับไปที่ห้องนอน <laughs> อันนี้เป็น อาซึนะกับไอ้ คิริโตะเหรอวะ เออ เจ๋งดีว่ะ เฮ้ย มีเปิดหีบอีกแล้วเหรอ เปิดอีกแล้ว มีอะไรแจกบ้างวะเนี่ย อันนี้แบบสายเติมเงิน อ่ะ รับ ได้ของมา เสียงมันเงียบๆวะ ไม่มีเสียงดนตรีประกอบหาเลยเลย โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ แล้วก็เจอกัน ROV ต่อกันนะครับผม